ถัดมาเป็นราศีมีนนะคะสำหรับผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 19 กุมภาพันธ์ถึง 20 มีนาคมค่ะ ทางด้านการงานในช่วงครึ่งหลังของเดือนพฤศจิกายนสำหรับผู้ที่เกิดในราศีมีนนะคะ งานจะค่อยๆเดินหน้า แม้จะมีจังหวะช้ากว่าที่คุณอยากให้เป็น คุณจะมีไอเดียดีๆ แต่ต้องจดลงบันทึกพื้นที่ให้ชัดเจนก่อนเริ่ม ระวังความคิดฟุ้งหรือการงานทำตามอารมณ์เกินไปนะคะ ปลายเดือนมีโอกาสดีเกี่ยวกับงานครีเอทีฟศิลปะ หรือสิ่งที่ต้องใช้ความรู้สึก ด้านสุขภาพนะคะ พลังงานขึ้นลงค่ะ แต่ก็ไม่ถึงกับแย่ คุณอาจรู้สึกเหนื่อยง่ายเมื่อรับอารมณ์ของคนรอบตัวมากเกินไป การอยู่กับน้ำหรือพื้นที่ที่ทำให้ใจสงบจะช่วยได้มากค่ะ ช่วงปลายเดือนร่างกายจะรู้สึกนิ่งขึ้น ทางด้านความรักนะคะสำหรับชาวราศีมีนนะคะ ช่วงครึ่งหลังของเดือนพฤศจิกายนนี้ ความรักมีความอ่อนไหวสูงในช่วงนี้ คุณรู้สึกมากกว่าปกติ คนโสดมีโอกาสเจอคนที่คอนเน็กกันลึกๆ ผ่านบทสนทนา คนมีคู่จะสื่อสารกันดีขึ้น เมื่อคุณพูดตรงแต่ไม่กดดัน นี่เป็นช่วงที่ความรักโตจากความเข้าใจและความอ่อนโยน ด้านการเงินนะคะสำหรับผู้ที่เกิดในราศีมีน ช่วงครึ่งหลังของเดือนพฤศจิกายนนี้ การเงินคงที่ดีค่ะ แต่รายจ่ายเกี่ยวกับความสวยงาม การดูแลตัวเอง หรือของตกแต่งบ้านอาจเพิ่มขึ้น คุณควรวางแผนให้ดี เพื่อไม่ให้เงินไหลออกเร็ว มีสัญญาณดีเล็กๆนะคะ ในเรื่องรายได้จากงานครีเอทีฟและการช่วยเหลือคนอื่น ปลายเดือนสงบลงและจะจัดการได้ดีขึ้นค่ะ ไฮไลท์สำหรับผู้ที่เกิดในราศีมีนในช่วงครึ่งหลังของเดือนพฤศจิกายนนะคะ คุณจะมีความชัดหนึ่งอย่างเกี่ยวกับความสัมพันธ์หรือความรู้สึกตัวเอง และมันจะทำให้คุณสบายใจขึ้นมากค่ะ